เก็บถั่วฝักยาวยังไงให้ถั่วฝักยาวของเราออกได้อีกหลายๆรุ่นนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการเก็บที่ถูกต้องนะคะ นี่ก็คือจะเป็นต้นขั้วของถั่วฝักยาว เวลาเก็บเราใช้วิธีหมุนนะคะ หมุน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 แบบนี้เลย แล้วก็ดึงออกเบาๆค่ะ แค่นี้เองนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บถั่วฝักยาวได้อีกหลายรุ่นเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะออกมาอีกนะคะเดี๋ยวลองไปดูกันอีกรอบนึงนี่อีกช่อหนึ่งนะคะ จริงๆแต่ละช่อเนี่ยบางทีเขาก็มี2ฝัก3ฝัก4 5ฝักนะคะ ก็แล้วแต่อันนี้จะเป็นชุดแรกก็อาจจะยังมีน้อยหน่อยเนี่ยเราเก็บชุดแรกเลยนะคะสำหรับต้นถั่วค้างถั่วที่เราเพิ่งลงปลูกไป อีกไม่นานเราก็จะได้ถั่วเก็บอีกนั่นเองค่ะ แค่นี้เราก็จะได้แล้ว1มื้อ เดี๋ยวเราไปเก็บต่อกันอีกนิดนึงนะคะ นี่เลย แค่นี้เองมาปลูกถั่วฝักยาวมาปลูกผักทานเองกันนะคะ ปลูกเองเก็บเองแล้วก็ทานเองค่ะ